สาววีนหนักยกเท้าจ่อหน้าแท็กซี่หลังถูกเตือนให้เสียหน้า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ก่อนเกิดเหตุคนขับรถแท็กซี่ถามผู้โดยสารหญิงที่เอาเท้าขึ้นมาวางบนเบาะนั่ง ว่าเท้าของคุณสะอาดหรือไม่ รบกวนคุณวางเท้าบนพื้นได้ไหม โดยคาดไม่ถึงว่าประโยคนี้จะจุดประกายความโกรธให้กับผู้โดยสารหญิงทันที โดยเธอนั้นเริ่มใช้สายตามองหน้าคนขับอย่างไม่พอใจ แถมยังตะโกนโวยวายอย่างบ้าคลั่งว่าเท้าของเธอนั้นสะอาดมาก และคนขับทำลายอารมณ์ของเธอทำให้เธอนั้นอารมณ์เสีย โดยเธอได้กล่าวกับคนขับว่าคุณรู้หรือไม่ว่าคุณสร้างบาปกรรมมากแค่ไหน ในขณะที่คนขับไม่อยากต่อล้อต่อเถียง แต่หญิงสาวไม่คิดที่จะหยุดพูดและไม่ยอมสงบสติอารมณ์ ตะคอกถามคนขับต่อ คนขับจึงตอบกลับไปว่ารถเป็นของคุณหรือเปล่า ผมแค่ต้องการให้แน่ใจว่าเท้าสะอาดไหม เพราะจะต้องไปรับผู้โดยสารคนอื่นในภายหลัง แต่ผู้โดยสารหญิงที่อยู่ด้านหลังกลับเหยียดเท้าของเธอตรงไปด้านหน้าคนขับ แทบจะแนบหน้าแล้วจงใจถามคนขับว่าคุณไม่อยากดูหรอว่าเท้าของฉันสะอาดหรือไม่ ดมสิ หอมไหม พร้อมกับโทรแจ้งฝ่ายบริการลูกค้า แล้วกล่าวว่าคนขับข่มขู่เธอจนทำให้เธอนั้นเป็นโรคเครียด เมื่อคลิปวิดีโอการกระทำของสาวดังกล่าวได้กลายเป็นกระแสไวรัล ก็มีชาวโซเชียลต่างพากันตะลึง พร้อมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลาม และก็สนับสนุนให้คนขับยื่นร้องเรียน